والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه <clears throat> وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. وينبني على هذا الأصل مسائل. الأولى إذا كان شخص حديد السمع فسمع النداء من الموضع الذي تقام فيه الجمعة ولم يسمعه غيره لم تجب عليه الجمعة ولا على غيره لأن العبرة بالسمع المعتدل. <coughs> นะต่อจากมัสอาละห์ก่อน ที่บอกว่า เอ่ออะไรล่ะ อิบาดัตต่างๆนั่นนะเรา ให้กระทำในปริมาณที่ เอ่ออะไรล่ะ ตรงกลาง นะอย่าตึงแรงเพราะมันติขาดหรือว่าอย่าโยนไปแรงแต่เดี๋ยวมันติไม่ฉับนะให้อยู่ประมาณกลางๆ นะเช่นกัน นัฟกอนะการใช้จ่าย ถ้าจ่ายเกินความจำเป็นก็ไม่ได้ นะมากเกินไปก็เรียกบาซิรนะมุบัซิร หรือจ่ายขี้ฉิดสักแรงขี้เนื้อสักแรงนะจนกระทั่งไม่พอกับความจำเป็นก็ไม่ได้มากัน นะเช่นเดียวกันการอ่านหรือว่าการดูอานะการอ่านในไม่ยังก็ ให้พอประมาณนะปานกลางไม่ดังจนเกินไปจนเป็นสาเหตุให้รบกวนคนที่ไม่ยังอยู่ข้างๆจนทำให้การอ่านของเราฮารัมได้ หรือไม่เบาจนเกินไป จนกระทั่งหูของเราเองก็ไม่ได้ยิน นะจนกระทั่งว่า ไม่ยั้งของเราไม่ซอเพราะ สิ่งที่เราจะต้องอ่านวาญิบต้องอ่านในไม่ยั้งนั้น ชารัตที่จะซอมันนั้นนะเราจะต้องได้ยินหูของเราเองด้วยก็เลยการอ่านสมควรที่จะอยู่ประมาณขนาดปานกลางไม่ดังจนเกินไปไม่เบาจนเกินไป และ หลักการตรงนี้นะหลักการที่ว่าด้วยเรื่องของ ความพอดี ในปริมาณที่พอดี นะมันยังหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องนะก็เลยเขาบอกว่า ว่ายัมบานีอาลาฮาซัลอัศ นะถ้าหากว่าเรามาเล้งกันถึงหลักการนี้นี่หลักการความพอดีพอดีพองามนี่ มาซาอิลูนะมันยังหลายมัสอาละห์ที่เกี่ยวข้อง นะมุซันนะฟอิบนุลอิมาดได้บอกเอาไว้ เสเรื่องด้วยกันข้อที่หนึ่งอัลอูลา อิซากานะชัคซุน ฮะดีดัสซัมอิ ถ้าว่าคนหนึ่ง นะมันเป็นคนที่หูดีนะหูทิพหูดีได้ยินดีว่าเพื่อน นะความที่ได้ยินดีอาจจะประมาณว่านะคนเดินข้างเรื่นนะได้ยินเสียงเท้าเดินแหละนะใช้วิชาตัวเบาเลยก็ได้ยินเสียงอยู่เลยก่อนอันคนหูดีมันก็ฮะดีดัสซัมอิ ฟะซามิอันนิดาอะ ก็เลยมันได้ยิน การเรียกการเรียกก็คือการเรียกไปสู่มายังวันศุกร์และไงๆก็คือการบังวันศุกร์ มินัลเมาดิอิลลซีจากเทเทซึ่งเป็นเสียงบังเทออกมาจากเทเทตุกอมุฟีฮิลจุมอะตุ นะเทเทเขาไม่ยังจุมอัดกันเทเทเขาตั้มจุมอัดกัน วะลัมยัสมะฮูฆอยรุฮู วาวุนฮานในในขณะที่คนอื่นๆที่อยู่อยู่กับมันตรงนั้นนั้นเขาไม่ได้ยินกัน นะเขาไม่ได้ยินกัน ลัมตาจิบอะลัยฮิลจุมอะตุญาวาบอิซาลัมตาจิบอะลัยฮิลจุมอะตุ ไม่ยังจุมอัตไม่วาญิบบนมัน นะบนคนนั้นนะ บนคนที่หูดีนั่นแหละ ได้ลาวนั่นแต่แต่แรกข้างหลัง วะลาอาลาฆอยริฮิและก็ไม่วาญิบมากันบนคนเตหูไม่ดีแรงแรงหูปานกลาง ที่อยู่พร้อมกับมันอยู่ตรงนั้นแหละ ลิอันนัลอิบรอตะเหตุผล นะลิอันนัลอิบรอตะเพราะที่เขาคิดกันนะ บิสซัมอิลมุอ์ตะดิลนะคิดการได้ยินขนาดปานกลาง การได้ยิน นะประสาทการได้ยินของคนในระดับปานกลางอันก็คิดกันตรงนั้น ซะกะรอฮุรรอฟิอียูวันนาวาวียูนะอิหม่ามรอฟิอีได้บอกมัสอะละห์นี้เอาไว้ในชัรฮุลกะบีรอิหม่ามนาวาวีก็ได้บอกมัสอะละห์นี้เอาไว้ในหนังสือมัจญะมอ นะประเด็นรายละเอียดเรื่องนี้ นะเรื่องของการได้ยิน นะวันได้ยินการบังวันศุกร์จำเป็นต้องไปหรือไม่จำเป็นต้องไปเราต้องแยกก่อนว่า นะ คนที่อยู่ในหมู่บ้านกับคนอยู่นอกหมู่บ้านนะต้องแยกสองประเด็นก่อน นะเพราะอิหม่ามชาฟีอีนะได้บอกเอาไว้ว่า นะถ้าหากว่าอิซากานะฟิลบาลัดอัรบะอูนะฟะซออิดันถ้าหากว่าในหมู่บ้านยังคนครบสี่สิบคนนะตามมัซฮับชาฟีอีเราต้องสี่สิบใช่ไหมล่ะ สี่สิบคนขึ้นไปมินอะฮลิลกามานจากผู้ที่ ครบถ้วนชารัตในการวาญิบต้องไม่ยั้งวันศุกร์ถึงเราอ่านไปเลยในคืนวันจันทร์ใช่ไหมล่ะ ว่าต้องมีอะไรบ้าง หากถ้าหากว่าคนในหมู่บ้านนั้นครบสี่สิบคนขึ้นไป วาญบะอัลจุมอะห์วาญิบต้องทำจุมอะห์ ทุกคนเลยต้องวาญิบต้องทำจุมอะห์ สำหรับคนที่วาญิบแล้วนั้นแต่อยู่ในหมู่บ้าน อินอินิตตะสะอัตคุตตะไม่ว่าหมู่บ้านนั้นจะ กว้างสักขนาดไหนก็ตามถ้าอยู่ในหมู่บ้าน ซาวาอุนซามิอันนิดาอัมละได้ยินหรือไม่ได้ยินก็วาญิบหมดหานั้นคนอยู่ในก่อนนะเราแรงมัสอาลาของคนอยู่ในบ้านมันก็บ้านปึกเรา นะคนที่อยู่ในหมู่บ้านตะวันนอนสุด ถ้าคิดได้ยินหรือไม่ได้ยินก็คิดกันตรงไหนก็คือคิดการบังเทไม่ออกไม่ และก็บังในเทเทสูงในระดับเสียงเทปกติทั่วไปไม่มีสิ่งรบกวนเช่นไม่มีลมไม่มีพายุไม่มีเสียงรบกวนอะไรไม่ในระดับเสียงเทปกติถ้าขึ้นไปบ้างแล้วนั้น ถึงแม้ว่าคนอยู่ตาอ้วนนอนสุดหรืออยู่ตาตีนสุดไม่ได้ยินสักที่ก็ตามวาญิบต้องมามายังวันศุกร์สำหรับคนที่ครบชารัตเพราะเราอยู่ในหมู่บ้านนะเราอยู่ในหมู่บ้าน แต่ที่เขาเล้งตรงนี้นี่เขาเล้งคนที่อยู่นอกหมู่บ้านดู อ่าเช่น เช่นบ้านปึกเราเป็นย้อมคนแขกสมมุติว่าไป ถึงปากบางเป็นย้อมคนไทยแต่ยังคนแขกมั่งๆก็เลยไม่มีมัสยิดปากบางหากอยู่นอกหมู่บ้านไป ซึ่งที่นี่มันไม่ได้ยิน อ่า มันไม่วาญิบต้องมายังวันศุกร์ สมมติว่าบ้านมันไม่มีมัสยิดนั่นนะหรือว่าที่นะไปทำบ้านอยู่ที่ดูที่โพดูนะไปทำบ้านอยู่ที่โพ แสดงว่านอกหมู่บ้านไปเลย นะเพราะว่ามันมีแม่น้ำกันเลยล่ะที่โพตรงนั้นนะในโพมันมีน้ำปั๊บเราไปทำปนโพไปตาดู ถึงปรากฏว่าไปอยู่กันเป็นย้อมตรงนั้นสักนะ สองสามครัวเรือนสี่ครัวเรือน ที่นี่ตัวบิลานขึ้นไปบ้างวันศุกร์ นะ มันนั้นยังคนหนึ่งได้ยินหูมันดีอ่ะก็บังเลยดูนะลมมันปัดสมมติว่าไป นะ ถึงกับคนอื่นนั้นไม่ได้ยินเพลง นะคนอื่นไม่ได้ยินไม่ว่าหยิบต้องมายังวันศุกร์สำหรับคนที่อยู่นอกหมู่บ้านตรงนั้นถ้าหากว่าการได้ยินถ้าหากว่าหูของคนทั่วไปธรรมดาประสาทการได้ยินของคนทั่วไปเขาไม่ได้ยินกันแต่มันนั้นได้ยินเขาไม่นับเพราะมันหูดีเขานับคนหูทั่วไป ดังนั้นนะคนที่อยู่นอกหมู่บ้าน นะ คิดว่า ถ้าปกติทั่วไปแล้วนั้นเขาได้ยินกันไหมเขาบ้างถ้าไม่ได้ยินก็คือไม่ถือว่าวาญิบนะต้องมายังวันศุกร์ยังโซฮุดแทน ตรงนี้ก็คือเขาที่เอาอะนะเขาไม่คิดคนที่หูดีนะเขาคิดคนหูปานกลาง นะและไม่คิดคนที่หูไม่ได้ยินไม่คิดคนที่หูดีเกินไปคิดปานกลางอันคือเขาเรียกว่า นะต้องการที่เอาว่าเรื่องของความปานกลางตรงนั้น นะดังนั้นการได้ยินไม่ได้ยินว่าหยิบต้องมายังวันศุกร์หรือไม่นะที่เอามาใช้บ้านเรามันไม่ได้เพราะเราอยู่ในหมู่บ้านกันเพศนะต้องมามายังวันศุกร์กันเพศอะไร อัสซานิยะตุมัสอาละฮ์ที่สอง อิซาวะกฟฟิลอุลวิ วะอิมามุฮูฟิสซุฟลิ ถ้าหากว่ามะมุม นะยืนในเทเทสูง วะอิมามุฮูฟิสซุฟลิและอิมัมอยู่ในเทเทต่ำหรือสลับกันก็ได้ และง่ายๆว่าระหว่างอิมัมกับมะมุมนั่นจะต้องให้เท่ากัน นะในตำแหน่งของ ปืน หรือว่าสถานที่ของการยืน ดังนั้นถ้าหากว่าคนหนึ่งคนใดสูงกว่าอีกคนหนึ่ง นะไอ้นั่นก็คือ มันจะมักโครนะมักโคร บ่ไม่หะดีษรายงานโดยอบู ท่านฮุซัยฟะห์บอกว่าอิซาอัมมัรรจุลุลกอมะ เมื่อคนหนึ่งคนใดเป็นอิหมัมนะ ฟะลายะกุมฟีมะกานินอัรฟะมินมะกอมิฮิมก็อย่าได้อยู่ในเทเทสูงกว่านะเทของมะมุมเช่นเดียวกัน มะมุมก็อย่าได้อยู่เทเทสูงกว่าอิหมัม ก็คือจะต้องเป็นเทเทเสมอกัน นะสูงขนาดไหนได้ล่ะนะเจ้าของหนังสืออัลเราบอกว่าประมาณเทมักโครอีสูงกว่านั่นก็คือศอกนะ นะศอกหนึ่งแสดงว่าผืนนี้นี่นะผืนนี้ไม่ถือว่ามักโครนะเพราะผืนของอิหมัมสูงไปฮิตหนึ่งมันไม่ถึงศอกนะไม่ถือว่ามักโครแต่ว่ามักโครก็คือศอกหนึ่ง เช่นตาหนอกนูได้ไหมศอกหนึ่งนะนาซะตาหนอกกับตรงนี้ นะน่าจะได้สักศอกหนึ่งนะศอกหนึ่งขึ้นไปก็ถือว่ามักโครแหละ นะ นอกจากว่ามีเหตุจำเป็นนะนอกจากมีเหตุจำเป็นเช่นไม่โจ้นะไม่โจ้ก็เลยมัสยิดมันมีชั้นสองขึ้นไปนะวัดระยะเขามายังกันมา เทไม่โจ้นะเขามายังข้างหลังมั่งข้างบนมั่งไอ้นั้นไม่ได้เทมันแคบมีฮายัตนะมีความจำเป็น ถึงที่นี่นะเรื่องสูงเรื่องต่ำกันปั๊บ ถ้าหากว่ามะมุมอยู่ต่ำ ว่าอิหมัมหรืออิหมัมอยู่ต่ำว่ามะมุมและไงไงว่าอยู่คนละระดับ กันนะ อุชตุริตอมุฮาซาตุบะดิบะดานิฮิ เขาบอกว่า มีเงื่อนไขว่าติดตามกันซ้อนั้น ซึ่งมัสอาละห์นี้ไอ้ซึ่งชารัตเงื่อนไขนี้นี่เป็นดอแอปนำเป็นออนเอเราเคยเลี้ยงกันมาคนนึงเลย นะก็บอกว่ามุฮาซาตุบะดิบะดานิฮิจะต้องให้เฉียดกันระหว่างร่างของมะมุมกับร่างของอิหมัมเช่น นะถ้าว่า นะตาบนนี่กับข้างหลังนู่ก็เฉียดเยอะเลยแหละเพราะมันไม่สูงกันเกินไปแต่ถ้าว่าชั้นสองท่านี่ นะมันไม่เฉียดเยอะเลยอิหมัมอยู่ข้างหลังหัวอยู่ตรงนี้นี่ก็ตีนมะมุมอยู่ข้างบนนู่นนะถ้าว่าผ่อนไปผ่อนมาก็คือมันไม่เฉียด นะถ้าตามตรงนี้นี่ก็คือไม่ซ้อ นะแต่มันดอแอบนะเหมือนเทว่ากันฟะเลาฮาซัลมะมูมุลอิมามะลิตูลิกอมะติฮิดังนั้นสมมุติว่าถ้าหากว่า มะมุมเฉียดกับอิหมัม นะถ้าว่ามาชนมาเดินมาตรงกันนั้นมันเฉียดกันนั้น ใดนั่นล่ะลิตูลิกอมะติฮิเพราะอิหมัมเป็นคนตัวยาว นะอิหมัมเป็นคนตัวยาว ตัวยาวยังกระทั่งหัวเบอร์นะชั้นบนไปเลย วะเลากานะมุอตะดิลัลกอมะติ แต่ถ้าอิหมัมนั้นเป็นคนตัวพอดีไม่ยาวนั้นลัมยูฮาซิฮิ นะมันจะไม่เฉียดแต่นี่อิหมัมตัวยาวก็เลยเฉียดถ้าอิหมัมไม่ตัวยาวอิหมัมตัวปกตินั้นไม่เฉียดแน่ละหาซอไม่ละลัม เอ่อ ลัมตาซิฮะอัลกุดวะตุนะไม่ซอการตามนั้นถ้าเราคิดชารัตนี่ชารัตว่าต้องเฉียดแต่ว่าเป็นจริงไม่มีชารัตนี่เขาไม่ไม่เหมาะตามัดนะไม่ ไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะ ลิอันนัลอิอติบารบิลอิอติดาลิลมุตะวัสซิตนะเพราะ ก็ให้คิด นะว่าอะไรล่ะระดับความสูงพอประมาณไอ้นี่ถ้าเราเล่นกันตามชารัตนี้นะแต่ความเป็นจริงคือไม่ถูกต้องเหมือนที่ว่าไปนั่นแหละ วะลากานัลมะมูมุกซีรัลกอมะตินะก็สมมุติตามตามชารัตข้อนี้ล่ะว่าถ้าสมมุติว่ามะมูมนั้น นะตามสั้นนะเป็นคนเตี้ย ลายูฮาซิลอิมามะนะไม่สามารถที่จะไปเฉียดอิหมัมได้ถ้าเดินมาชนกันอยู่คนละระดับ คนหนึ่งอยู่สูงคนหนึ่งอยู่ต่ำถ้าเดินมาชนกันมันไม่เฉียดแน่ วะลากานะมุอตะดิลันแต่ถ้าหากว่าคิดว่า ความสูงปกติทั่วไป ลาฮาซาแน่นอนเฉียดซอฮะติลกุดวะตุอิอติบารอนบิตตะวัสสุติแน่นอนซอการตามนั้นเพราะเขาคิดเขาไม่คิดว่ามะมุมต่ำหรือสูงไม่คิดว่าอิหมัมต่ำหรือสูงแต่คิดความสูงของคนทั่วไปร้อยหกสิบนะร้อยหกสิบวาวาโดยประมาณอะไรประมาณนั้นนะความสูงประมาณกลาง แต่ความเป็นจริงแหละ ตามทัศนะที่ถูกต้องมันแหละนั่นของมัซฮับชาฟีอีเราอีตามกันได้ถึงแม้ว่าอยู่คนละระดับกันเขาไม่ไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าถ้าเดินมาตรงกันแล้วนั้นเดินมาชนกันมันต้องเฉียดร่างกายของอิหมัมหรือว่ามะมุมต้องเฉียดกันส่วนหนึ่งส่วนใดไม่มีนะไม่จำเป็นถึงแม้ว่า ชั้นบนมันที่สูงผ่อนไปนะสักเซเมตรสักที่ก็ตามตามกันซะนะถ้าหากว่า มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปอยู่ที่ที่สูง นะเช่นมัสยิดเขตอะไรประมาณนี้อันนั้นตามกันซะถ้าหากว่าอยู่ในมัสยิดนั่นนะ ที่เอาตรงนี้ก็คือ เขาคิดความสูงระดับปานกลางไม่สูงเกินไปนะไม่ต่ำเกินไปนั่นคือตรงกลาง นะเพราะคืนนี้ที่เลี้ยงเรื่องของตรงกลางตรงกลางกันหมดล่ะเนาะ อัสซาลิสุมัสอาละที่สาม ที่เกี่ยวกับเรื่องของกลางกลางนะของตรงกลาง อันนาจาซะตุนะเรื่องของนาญิสเรื่องของสิ่งสกปรก อัลลตีลายุดริกุฮัตตอรฟุ นาญิสที่สายตานั่นนะอ่านว่าตอรฟูแปลว่าสายตาถ้าตอรอฟนะตอรอฟแปลว่า ขอบนะแปลว่าข้างนะเปลี่ยนบาลีอีกเดียวความหมายเปลี่ยนบางผล นาญิสที่สายตาแลไม่เห็น ฟิลอาดะติตามปกติทั่วไปเลย นะตามปกติทั่วไปเลยสายตาเราเลยสายตาเราเลยไม่เห็นเนี่ยนาญิสนั้นนั่นนะถึงมันติดนะถึงติดเสื้อสมมติว่าเราใช้มาไม่ยั้งใดหรือไม่ กัลละตีเช่นอะไรล่ะกัลละตีตะตะอัลละกูเช่นนาญิสแต่มันติดอยู่เท บิริจลีเทตีนของอัซซุบาบีนะตีนของแมงวันนะอัซซุบาบแมงวัน ซุบาบมาจากสองคำคำว่าซับกับอาบนะซับและก็อาบมาต่อกันเป็นซุบไอซุบและก็อาบซุบอาบกลายเป็นซุบาบ ซุบแปลว่าแปลว่าหยิกนะตอรอดะ อาบอาบแปลว่าลบมา อาบายาอูบูอาวาบนะลบมา ซุบอาบนะหยิกแล้วลบมาละนะแมงวันหยิกแล้วลบมาลบมาละพอเราปัดปั๊บ มันไปเลยนะพอเราปักมันลบมาละ ก็เลยก็เรียกว่าซุบาบซุบอาบนั่นแหละภาษาอาหรับนะมันตั้งชื่ออะไรสักอย่างมันต้องมีดีละละมันต้องมีความหมายบ่งชี้ที่ซ่อนเร้นอยู่ นะซุบอาบซุบาบแปลว่าหยิกไปแล้วลบมาแล้วหยิกไปแล้วลบมาลบมาแล้วอยู่ต่อมัวมุกอยู่นั่นแหละ นายอิหม่ามบาจูรีบอกว่าแมงวันนี่น่าจะ มีอายุไม่เกินสี่สิบวัน สี่สิบวันก็ตายสี่สิบวันก็ตาย ซึ่งเขาบอกว่านาญิสเท ติดอยู่ที่ตีนของแมงวัน ซึ่งสายตาเราเลยไม่เห็นอยู่เลยนาญิสเทตีนแมงวันเช่นเราเห็นแล้วนี่ว่าแมงวันย้อมนี่นี่อยู่วอแววอแวอยู่ที่นะกองขี้ตรงนั้นแหละ นะ ไม่รู้ตอมหรือไม่ตอมนะแต่ว่าอยู่อยู่บินเวียนอยู่แถวนั้นแหละ นะถึงถ้ามันลงนั่นแน่นอนมันติดอยู่ที่ตีนอยู่แหละนะแมงวันถึงแม้มันยังวิชาตัวเบาอย่างมันเหยียบมันไม่จมไม่จมกองขี้สักที่ก็ตามแต่มันต้องติดตีนมามั่งแหละ แต่ขนาดของนายิสขี้งัวหรือ นายิสติดติดอยู่ติดตีนของแมงวันนั้นสายตาของเราแลเห็นหรือไม่แลไม่เห็น นายิสจริงแต่สายตาเราแลไม่เห็น ห้านายิสแต่สายตาเลยไม่เห็นนั่น วะนะฮวิฮิหรือว่าไอเอิญยักแมงวันนะยุ่ง แมงรูมนะมันไปตอมฮิตไปตอมเลือดถึงมาเกาะบนเสื้อเรามาเกาะบนร่างกายเราหามันพานายิสมา แต่เป็นนายิสแต่สายตาเราเลยไม่เห็นเสื้อนั้นร่างกายของเรานั้นต้องล้างหรือไม่อีไซไม่ยังได้หรือไม่ ห้านายิสนั้นนั่นขอบาร์มะฟูวนอันฮูก็มาอัฟหาย นะก็มาอัฟหาย ดังนั้นฟาเลาอัดรกะฮูอิงซานุน แต่ถึงแม้มันเป็นนายิสแต่เขาเล่ไม่เห็นสักที่ก็ตามแต่ถ้าหากว่ายังคนหนึ่งมันเห็น เขาสมมติว่าคนหนึ่งมันเห็น อิงซานุนลิฮิดดาติบะซอริฮินะเพราะสายตาของมันแหลมคมเป็นคนตาทิพย์แลเห็นแม็ดนะมันก็เห็นขยายสมมติว่าไป หามันเห็น ฟายัมบากีไอดอนอัลอัฟอันฮูก็เขามาอับให้แล้วมันกันละ ใดนั่นล่ะ อิติบารันบิตตะวัสสุติพอเขาคิด อะไรล่ะ ประมาณปานกลาง ว่าอันนัลมุรอดบิตตัรฟิอัลมุอ์ตะดิลุเพราะ คำว่าสายตาแลไม่เห็นนั่นเขาคิดสายตาคนปานกลาง เขาไม่คิดว่าคนติดตาแจ้งตาชัดได้เพื่อนไม่คิด ไม่คิดคนติดตาล่างได้เพื่อนไม่คิดแต่คิดสายตาคนทั่วไป นะว่าเล่เห็นหรือไม่ คำว่าสายตาเล่เห็นหรือเล่ไม่เห็นนั่นนะ หมายความว่าตาหักเล่กันใน ในในรอมนี่เล่ไม่เห็น แต่ถ้าหากว่าภาพไปส่องดวงอาทิตย์เล่เห็นแน่อ่าไอ้นั่นก็คือสายตาคนทั่วไปเล่ไม่เห็น เล่ปกตินี่ไม่เห็นแต่ถ้าเอาไปส่องนั้นเล่เห็นถ้าส่องเวนขยายนั้นเล่เห็นเขาไม่นับ นะเขานับเล่สายตาปกติของคนปกติทั่วไป นะแต่ถ้าหากว่าแต่สายตาเราแลไม่เห็นเพราะนายิสกับสีเสื้อของเรามันเป็นสีเดียวกันเช่นเลือด สีแดง หล่นลงบนเสื้อสีแดงสายตาคนทั่วไปแลไม่เห็นเพราะสีเดียวกันไอ้นั้นเขาไม่มาอับให้นะเพราะถ้าไปสมมุติว่ามันเป็นสีอื่นจากเสื้อนั้นต้องแลเห็นแน่อ่าไอ้นั้นไม่มาอับให้ นะแต่มาอับให้นี่ก็คือสายตาแลไม่เห็นในกรณีที่ไม่เกี่ยวข้องกับสีของเสื้อหรือสีของสิ่งที่นายิสนั้นตกลงไป ซึ่งถ้าสมมุติว่า นะเราไม่แน่ใจนะเราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ นายิสประมาณนี้นี่ สายตาเราเล่เห็นหรือไม่อ่ามันยังชักขึ้นมาแล้วนะ ว่าเอ๊ะนายิสประมาณนี้สายตาคนทั่วไปเล่เห็นหรือไม่นะ ฮาอิบนุฮายัดบอกว่าเขามาอับหายถือว่าเล่ไม่เห็น แต่อิหมัมรอมลีว่าไม่ถือว่าเล่เห็น นะสองคนแล้วแต่เราที่เลือกตามใกล้ถ้าตามอิหมัมรอมลีก็ต้องละนะเพราะเขาไม่มาอับหายแต่ถ้าตามอิบนุฮายัดเขามาอับหายไม่ปรือไม่ต้องละ เพราะมันชักสงสัยว่าอีเล่เห็นหรือเล่ไม่เห็น อัลรอบิอะตุ นะมัสอาละที่เซ นะที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเขาคิดปริมาณตรงกลางนะคิดความเป็นกลางนั่นก็คือยุสตะฮับบุ สุนัตว่าอัลลายังกุซอมาอุลวูดูอี นะเวลาเราอาบน้ำไม่ยังนะปริมาณน้ำที่เราใช้นั่น นะ ตามสุนนะห์แล้วนะ จะต้องอัลลายังกุซอจะต้องไม่ น้อยว่า อันมุดเดน นะอย่างน้อยๆมันก็คือหนึ่งมุดนะมุดก็คือมิกดารุมิลอิลยาดัยนินมุตะวัสซิตัย ก็คือขนาดมือ ประมาณปานกลางสองมือนะสองกอบ นะสองกลางมือมากอบมันก็เรียกมุดนะ คำนวณแล้ว ตามฮานาฟีก็คือได้ประมาณแปดร้อยนะว่ากรัมไม่ถึงโลที่ ถ้าตามชาฟีอีเราอะไรก็มาสับอื่นๆเลยก็คือห้าร้อย สิบ กรัม นะก็คือครึ่งโลว่าว่า นั่นคือมุดหนึ่ง น้ำลิตรหนึ่งประมาณหนึ่งกิโล นะดังนั้นมุดหนึ่งก็ครึ่งหนึ่ง นะครึ่งกิโลก็ครึ่งลิตรนะโดยประมาณ อย่างน้อยๆก็คือต้องครึ่งลิตรขึ้นไป วัลกุสลี และก็น้ำที่ใช้ในการอาบน้ำยกฮะดัษนะอาบน้ำวาญิบนั่น จะต้องไม่น้อยไปกว่าอันซออินนะจะต้องไม่น้อยไปไปว่าซอหนึ่งนะมันเป็นมาตาวัดเป็นมุดกับมาตาวัด นะมุดหนึ่ง ประมาณห้าร้อย สิบกรัม นะถ้าซอหนึ่งล่ะซอหนึ่งคำว่าซอนี่ ก็คือได้มาจากเอามุดเซมุดมาร่วมกันกลายเป็นซอนะมุดเซมุดกลายเป็นซอ ก็เลยเอามาคูณนะได้ประมาณ สองโลนะจุดเซนะจุดศูนย์เซสองโลวะวะ สองโลกับฮิตเนี่ย ดังนั้นน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำวาญิบ นะจะต้องไม่น้อยแต่ดีมันนั้นจะต้องไม่น้อยไปกว่าสองกิโลหรือสองลิตรนะ นั่นก็คืออิกติดาอันบิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งนี้และทั้งนั้นเพราะนะตามแบบฉบับของนบี นะเพราะมีรายงาน ว่านบีนั้นอาบน้ำไม่ยั้งซอไออาบน้ำไม่ยั้งมุดหนึ่ง นะก็คือประมาณห้า ร้อยกรัม นะ ครึ่งลิตร และก็อาบน้ำวาญิบนะมุดไอซอหนึ่งก็คือประมาณนะสองลิตรวาวะ นะเราอาบพอมา เทวาอาบน้ำไม่ยังมุดหนึ่งหรือว่าอาบน้ำวาญิบซอหนึ่งนี่นี่วะฮาซามะฮมูลุน เทวานี่ มะฮมูลุนอาลามุอตะดิลิลคิลกอติ คิดกับคนที่มีสรีระร่างกายในขนาดที่ปานกลางลาวแล้วเนาะ นะคนร่างปานกลาง คนไม่เยอะเกินไป คนไม่เอียดเกินไป ฟาอัมมามังกานะอาซีมัลจิสมิส่วนคนที่ร่างเย้ย ร่างอ้วน ฮาลายักฟีฮิสซออูอาบน้ำวาญิบซอหนึ่งพ่ออะไรล่ะไม่พ่อนะสองลิตรไม่พ่อรถหัวกันเม็ดเละสองลิตร นะก็เลยที่เขาบอกว่านบีอาบน้ำนะใช้น้ำปริมาณซอหนึ่งก็คือร่างนบีนะร่างไม่อ้วน ร่างพอประมาณปานกลาง นะ เอากานะนะฮีฟัลจิสมิหรือถ้าหากว่ามันเป็นคนที่พร้อม นะร่างเล็ก นะ ยะจะตาซีบิดูนิสซออี ก็เพียงพอนะถึงแม้ว่าน้อยว่าซอหนึ่งสักทีก็ได้ ลิสซาลาซิกอซาลาเต็นอาบได้สามผลเสียได้สามซอหนึ่ง มันรับคนที่พร้อมนะ ร่างพร้อมนิ้วพร้อมนะแขนพร้อมร่างพร้อม ใช้น้ำนิดนึงหรอก ฟาอินนะฮูดังนั้นน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำวาญิบหรืออาบน้ำไม่ยั้งนั้นยังกูซุจะมากไปกว่าไอจะน้อยไปกว่าซอหนึ่งหรือว่ามุดหนึ่ง เอา วายาซีดูหรือที่มากไปว่านั้น บิฮัซบิลฮาจติทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการคนพร้อมใช้น้ำฮีดนะคนอ้วนใช้น้ำมาก ดังนั้นที่เขาบอกว่า นะใช้น้ำในการอาบน้ำไม่ยังมุดหนึ่งหรือว่าห้าร้อยกรัมนั่น ใช้ในการอาบน้ำวาญิบนะ ซอหนึ่งหรือประมาณสองกิโลสองลิตรวาวานั่น อิอติบารอนบิตตาวัสสุติไอ้นั่นคิดกับคนร่างปานกลาง นะ หะดีษนบีที่บอกว่าใช้น้ำปริมาณนั้นก็คือปริมาณที่เหมาะสมกับคนปานกลาง ดังนั้นคนอ้วนนะเราที่ไปบอกว่าใช้น้ำซอหนึ่งตามซุนนะแต่มันใช้ไม่ได้นั่นแหละนะมันต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของร่างกายของแต่ละคนมันมีเหมือนกัน ต่อไปมัสอาละตุ อิมามะติซะรีอิลกิรออะติวะบะตีอิฮาวัลลอฮุตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ اللهم اغفر لنا فيما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم بنا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك. <coughs>